The Truth เจาะลึกจริง
ยอดผู้ป่วยโควิดยังสูงต่อเนื่องกทมตรวจพื้นที่เสี่ยงเจอต่างด้าวติดเชื้อต้องสั่งปิดโรงเรียนวุ่นด้านสาธารณสุขย้ำชัดเกณฑ์ฉีดวัคซีนต้องใช้เวลา 7 วันทดสอบก่อนใช้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคแถลงสถานการณ์โควิดประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ระบุว่าผู้ป่วยใหม่วันนี้ 795 รายแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ 795 รายตรวจพบในโรงพยาบาล 24 รายจากการตรวจค้นหาเชิงรุก 759 รายเดินทางจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันที่รัฐจัดให้ 12 รายรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม 21,249 รายหายแล้ว 14,001 รายเสียชีวิตสะสม 79 ราย สำหรับผู้ติดเชื้อระลอกใหม่มาจากจังหวัดสมุทรสาคร 99.23% วันนี้พบเพิ่มอีก 777 คนจากการคัดกรองเชิงรุก 759 คนรองลงมาคือกรุงเทพมหานคร 0.51% ผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ 4 คนส่วนในจังหวัดอื่นๆ 0.26% ผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ 2 คนขณะที่ในกรุงเทพมหานครมีผู้เข้ารับการตรวจในโรงพยาบาลมากกว่าการตรวจคัดกรองเชิงรุก 89.74% ส่วนจังหวัดอื่นๆอีก 70 จังหวัดคิดเป็น 0.26% สถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงพบจำนวนมากเพราะยังคงมีการตรวจค้นหาเชิงรุกต่อเนื่องฉะนั้นโอกาสที่จะเจอเคสจำนวนมากก็ยังคงมีอยู่ในขณะนี้ ขณะที่ 5 อันดับที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดของการระบาดระลอกใหม่คือจังหวัดสมุทรสาครกทมชลบุรีระยองและสมุทรปราการโดยสมุทรสาครยังคงตรวจคัดกรองเชิงรุกอย่างต่อเนื่องจังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อยังอยู่ใน 14 จังหวัดส่วนพื้นที่สีแดงที่พบผู้ติดเชื้อในช่วง 1-2 วันนั้นอยู่ที่ 7 จังหวัดลดลงมา 5 จังหวัดอยากให้ 50-60 จังหวัดในพื้นที่สีขาวและเขียวขอให้ทุกคนดูแลสุขอนามัยเพื่อที่จะได้มีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆได้ยาวนานที่สุดโดยในเดือนนี้จะดูว่าผลของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆแล้วตัวเลขควรจะต้องลดลง ขณะวันนี้พบอีก 2 คนที่จังหวัดตากเป็นการเดินทางข้ามประเทศผ่านมาทางชายแดนและที่จังหวัดมหาสารคามพบเชื่อมโยงโต๊ะแชร์โดยวันนี้ได้มีการหารือกันถึงการควบคุมจังหวัดตากให้เป็นพื้นที่เฉพาะซึ่งอาจจะมีการใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้น ส่วนทางด้านร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครแถลงผลการประชุมสบคกทมว่าสำนักอนามัยได้ค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่เสี่ยงของโรงงานแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภาษีเจริญมีพนักงานทั้งหมด 887 คนเป็นคนไทย 300 คนและเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า 587 คน เบื้องต้นพบผู้ติดเชื้อรวม 27 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 130 ราย นอกจากนี้โรงงานดังกล่าวยังมีโรงงานในเครืออีกหนึ่งแห่ง มีพนักงานทั้งสิ้น 1,300 คน สำนักอนามัยได้จัดเก็บตัวอย่างน้ำลายพนักงานโรงงานในเครือ เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดแล้วจำนวน 800 คน อยู่ระหว่างรอผลส่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 และจะเร่งเก็บตัวอย่างน้ำลายพนักงานอีก 500 คนให้แล้วเสร็จ ขณะที่บริเวณใกล้เคียงโรงงานเป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐาราม สังกัดกทม.จึงได้สั่งปิดโรงเรียนดังกล่าวชั่วคราวตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ส่วนโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐาราม สังกัดของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันก็ได้ประสานไปยังผู้บริหารโรงเรียนเพื่อขอให้พิจารณาปิดการใช้สถานที่ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้กรุงเทพมหานครได้มีคำสั่งปิดศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนของกทม.ในพื้นที่เขตบางบอน เขตหนองแขม และภาษีเจริญตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 และเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆด้วย และในเพจ Facebook เรื่องเล่าหมอชายแดนยังโพสต์ว่าโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากพบผู้ป่วยโควิด -19 ที่บริเวณตลาดสีมอย 8 คน และตลาดพาเจริญ 2 คนรวม 10 คน และอาจจะมีมากกว่านี้โดยไม่เกี่ยวกับ 7 คนแรกที่ติดเชื้อโควิดก่อนหน้านี้ ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามที่ทางสาธารณสุขแนะนำอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามความคืบหน้าเรื่องวัคซีนในแง่ของความปลอดภัยในการฉีด โดยนายแพทย์เสวตสรรนามวาดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าการขึ้นทะเบียนวัคซีนในไทยที่ถือเป็นการขึ้นทะเบียนเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินแต่ไม่ได้ลดทอนการตรวจสอบความปลอดภัยแต่อย่างใดนั้นโดยเป้าหมายหลักของไทยก็คือต้องการลดอัตราการเจ็บป่วยลดอัตราการตายลดการติดเชื้อหากไทยเริ่มฉีดวัคซีนอาจเห็นผลได้ช้าเนื่องจากมีมาตรการป้องกันอื่นแต่ยังมีความจำเป็นต้องฉีดส่วนผลข้างเคียงนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวที่ส่วนใหญ่มักจะเกิดอาการปวดบวมแดงร้อนแต่ผลข้างเคียงที่รุนแรงนั้นก็ถือว่าพบได้น้อยแต่ในกรณีที่ฉีดแล้วเกิดความสูญเสียหรือเกิดผลข้างเคียงรุนแรงและพิสูจน์ได้ว่ามาจากวัคซีนรัฐบาลต้องจ่ายค่าชดเชย กว่าวัคซีนจะผ่านการขึ้นทะเบียนจากอย.นั้นก็ต้องผ่านนักวิชาการหลายคนมีระบบในการตรวจสอบความปลอดภัยซึ่งคาดว่าหากวัคซีนเข้าประเทศแล้วจะใช้เวลาในการทดสอบตามกระบวนการเพียง1สัปดาห์เท่านั้นทั้งนี้ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจของประชาชนเนื่องจากการจะฉีดวัคซีนต้องอาศัยความสมัครใจของแต่ละบุคคลด้วย
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย